สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ต้องขออภัยที่ยังคงมาแต่เสียงนะครับ พอดีกลับมาพักผ่อนที่บ้าน แต่จะมาคุยในส่วนของควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกนะครับ ในคู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารีนอสที่พบกับวิสเซลโกเบ เป็นเกมสุดมันจริงๆอีกหนึ่งเกมนะครับ และเกมนี้พี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน กลับมาเป็นตัวจริงและเล่นครบ เก้าสิบ นาทีแต่ก่อนอื่นช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าศึกฟุตบอลเจลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากคู่ระหว่างเซเรโซโอซาก้ากับฟอนตาเล่ที่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ในเกมกับมารินอสที่เจอกับโกเบก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน พี่อุ้มได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งอย่างวิเซลโกเบนะครับ และคู่นี้เกมแรกเนี่ยเสมอกันมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ที่บ้านของโกเบ โดยเกมนี้มารินอสอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจสุดๆนะครับ เช่นเดียวกับโกเบ ทำให้วันนี้ทั้งคู่เนี่ยจัดนักเตะเต็มพิกัดลงสนามนะครับ พี่อุ้มกลับมาเป็นวิงแบ็กซ้ายเป็นตัวจริงเหมือนเดิม แล้วก็มีมาโกสจูเนียร์ เอริกลีมา โอกิฮาระ คาจิคาวะ เตียโกมาตินนะครับ ส่วนโกเบเนี่ยนำมาโดยเคียวโกะฟุรุฮาชิ แล้วก็อิเนสตารวมถึงดักลาส เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ และต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกอย่างมาก โดยมารินอสเนี่ยนำก่อนจากเอริกาจูนิโอ แต่โกเบเนี่ยมายิงคืนได้ สาม ลูกรวดนะครับ จากอิเนสตา ดักลาส และฟูรุฮาชิ จากนั้นเนี่ยมารินอสไม่ได้ประตูไล่มา สองต่อสาม จากโคอิเกะ และจบเกมไปแบบโอ้โหสุดมัน สองสาม ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นมารินอสที่บุกโกเบอยู่ฝ่ายเดียวกดจนไม่สามารถขึ้นได้ แต่ปัญหาใหญ่ของมารินอสคือจังหวะจบสกอร์ที่ไม่ดีเลยนะครับในเกมนี้ โดยเกมนี้พี่อุ้มธีราทรเนี่ยแน่นอนครับยืนตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย พี่อุ้มเติมเกมสุดเส้นเปิดบอลทั้งเกม เรียกได้ว่าเป็นนัดที่พี่อุ้มได้เล่นเกมรุกเยอะมากๆ และมีส่วนร่วมกับทีมเยอะจริงๆนะครับ เปิดริมเส้นคอร์สเข้าไปโอกาสยิงก็ไปติดเซฟมาเอคาวะอีก เรียกได้ว่ามารินอสเนี่ยบุกเต็มพิกัดแต่สุดท้ายครับจังหวะจบสกอร์มันไม่ได้เท่านั้น น่าเสียดายจริงๆ และเป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้แบบสนุกจริงๆ ถึงแม้จะแพ้นะ อันนี้ยอมรับเลย ส่วนโกเบนะครับ ก็ต้องชื่นชมว่าเกมรับเขาเหนียวแน่นทั้งแดงเลอร์ แล้วก็ฟาเมเลนเนี่ย ด้วยการที่เขาเป็นนักเตะที่เคยค้าแข้งยุโรปนะครับ นักเตะจากยุโรปเนี่ย แน่นอนเขาจะหนักในเรื่องของลูกอากาศ เห็นได้ชัดว่าเวลามารินอสเปิดจากซ้ายเปิดจากขวาทั้งพี่อุ้มโคอิเกะเปิดไปเนี่ย พวกเขาแทบจะหม่งได้หมดเลย อันนี้เป็นจุดเด่นของนักเตะที่มาจากยุโรป แล้วก็เกมโต้กลับค่อนข้างดี อีเนสตา ดักลาส และฟูรุฮาชิกำลังมั่นใจก็ต้องชมโกเบด้วยที่มารับแน่นแล้วก็โต้คม ส่วนมารินอสโหเล่นมัน อันนี้ยอมรับว่ามันจริงนะครับ ผมมีสถิติมาฝากกัน หลังจบเกมนี้เนี่ยมารีนอสครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโกเบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงมารีนอส ยี่สิบเก้า ครั้งครับโกเบแค่สามครั้งแต่เป็นสามประตูเลยเนี่ยอย่างมารีนอสยิง ยี่สิบเก้า ตรงกรอบเก้า โอ้โหเรียกได้ว่ายิงไม่ตรงกรอบถึง ยี่สิบ ลูกซึ่งมันเยอะมากโกเบโอกาสยิงสามตรงกรอบสามแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยมารีนอส เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งครับโกเบแค่ สามร้อยยี่สิบ ครั้งเอง เตะมุมเนี่ยมารีนอส สิบสอง ครั้งโกเบ หนึ่ง ครั้งคือสถิติทุกอย่างเนี่ยมารีนอสดีกว่าโกเบหมดแต่แค่ยิงไม่ได้นะครับแต่ผมชื่นชมมารีนอสนะ เขาเป็นทีมที่กล้าเล่นเล่นสนุกขนาดเจอนักเตะอย่างอิเนสตาแฟร์มาเลนแดงเลอร์ดักลาสฟูรุฮาชิเนี่ยมารีนอสกล้าที่จะเปิดเกมลุกและกดดันไม่ให้โกเบขึ้นเกมบุกซึ่งอันนี้ผมต้องปรบมือให้แท็กติกการทำทีมของอังเก้เลยนะครับมันจึงเป็นที่มาหลังจบเกมที่พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเขาได้โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวพี่อุ้มโพสต์ว่าฟุตบอลแพ้ก็จริงแต่โคตรสนุกกับการเล่นฟุตบอลของทีมโคตรโชคดีที่ได้เจอโค้ชที่โคตรเก่งได้เรียนรู้ได้เล่นในฟุตบอลที่มีสไตล์เกมบุกตลอดเวลาไม่ว่าทีมจะอยู่สถานการณ์ไหนไม่มีหยุดไม่มีพักคุณต้องลุยอย่างเดียวจนกว่าจะหมดเวลาไม่มีอะไรต้องเสียใจยิ่งแพ้ยิ่งกระหายลุยสุดทุกเกมก็มาดีวะโมโหแล้วโอ้โห อันนี้เป็นสิ่งที่พี่อุ้มโพสต์หลังจบเกมมันแสดงให้เห็นถึงสปิริตของทีมมารีนอสที่ถึงแม้พวกเขาจะได้รับความพ่ายแพ้แต่นักเตะเชื่อมั่นในกันและกันเชื่อมั่นในการทำทีมของโค้ชทุกคนกล้าที่จะให้บอลกล้าที่จะฝากบอลกันมันทำให้มารีนอสเป็นทีมที่เล่นเกมบุกสนุกมากๆและเห็นได้ชัดว่าความเชื่อใจเขามีให้กันหมดทุกคนนะครับพี่อุ้มเนี่ยก็ได้บอลจากเพื่อนร่วมทีมเยอะแล้วก็เปิดไปเยอะมากแต่เสียอย่างเดียวจังหวะจบสกอร์ไม่ได้ซึ่งพี่อุ้มก็บอกว่าเขาเนี่ยพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำตามหน้าที่ที่อังเก้หรือบอสเนี่ยส่งลงไปก็คิดว่าทีมเล่นได้ดีแล้วแต่แค่จบสกอร์ไม่ได้เท่านั้นแล้วก็ทีมเนี่ยต้องลดข้อผิดพลาดส่วนตัวในแต่ละคนให้น้อยลงเพราะทีมเราเนี่ยสายบุกอย่างเดียวแล้วก็พูดถึงจังหวะจุดโทษพี่อุ้มก็บอกว่าจังหวะนั้นก็นิดเดียวก็ไม่น่าจะเป็นจุดโทษในความคิดของเขานะครับอันนี้เป็นหลังเกมของพี่อุ้มก็ถือว่าโอ้โหเล่นได้มันอันนี้น่าเชียร์มารีนอสถึงจะแพ้แต่มันถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดทางช่องเก้าเนี่ยสนุกมากผมชอบเกมริมเส้นน่ะ คือเขาให้วิงแบ็กสองฝั่งเล่นแบบอิสระมากคือเติมขึ้นไปสุดเส้นเปิดให้ได้หรือไม่ก็คอสบอลหรือหลุดไปยิงพี่อุ้มเนี่ยมีโอกาสยิงหลายครั้งนะกับการที่มาเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยในเกมนี้ก็มีโอกาสซัดด้วยซ้ายแต่บอลนี้ก็ไปติดไมคาวะอย่างที่ผมบอกโคอิเกะก็ฟอร์มดีทางฝั่งวิงแบ็กขวายิงหนึ่งประตูด้วยนะแล้วก็จ่ายหนึ่งประตูแต่แค่จังหวะจบสกอร์เนี่ยเสียดายนิดเดียวที่ ที่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกเนี่ยเป็นเอดิก้าจูนิโอถึงแม้เขาจะยิงประตูได้ดีก็จริงแต่เขาเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศ ถ้ามารินอสคอสในช่วงท้ายเกมและกองหน้าเป็นจูเนียร์ซานโตสเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ลุ้นกว่าเพราะจูเนียร์ซานโตสเล่นลูกกลางอากาศค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมารินอสเล่นมันแบบนี้พี่อุ้มก็สะใจนะครับก็รอดูแมตช์ต่อไปจะเจอกับคาชิวะเรโซในศึกฟุตบอลลูวานครับมีสิทธิ์ที่พี่อุ้มธีราทรจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเรียวทาคาโนะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมที่ ไปเสมอซางานโทสุที่บ้านของตัวเองนะครับทำให้อาจจะได้พักอีกสัก สองสาม แมตช์พี่อุ้มอาจจะลงตัวจริงต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องดีก็น่าติดตามกันแล้วก็อีกนิดนึงนะครับเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Soccer Digest นะครับก็เป็นเว็บกีฬาฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาให้คะแนนผู้เล่นไทยในศึกเจลีกนั้นล่าสุดโดยสัปดาห์นี้เนี่ยมีนักเตะไทยเพียงคนเดียวที่ลงเล่นนะครับก็คือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันโดยทางฝั่ง Soccer Digest เนี่ยเขาให้คะแนนพี่อุ้ม ห้าจุดห้า คะแนนก็บอกว่าในทั้งเกมเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการบุกโจมตีและมีจังหวะการยิงประตูที่รุนแรงด้วยเท้าซ้าย จากจังหวะสวนกลับที่หลุดขึ้นไปยิงแต่อย่างไรก็ตามยังมีจังหวะ ความผิดพลาดในการส่งบอลทำให้เสียโอกาสนั้นไปแล้วก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะแต่จังหวะเปิดบอลสุดท้ายต้องปรับ โหก็ต้องยอมแล้วว่าเกมนี้พี่อุ้มเปิดบอลได้เยอะแต่ผมอะต้องไปชมทางฝั่งโกเบที่เขาทำการบ้านมาดีนะครับปกติเนี่ยเขาจะใช้คู่เซนเตอร์ญี่ปุ่นหนึ่งคนคู่กับต่างชาติแต่วันนี้เนี่ยทางมิอุระเฮดโค้ชของโกเบรู้อยู่แล้วว่ามารินอสจะมาด้วยแท็กติกเปิดบอลจากริมเส้นเขาเลยจัดกองหลังที่มาจากยุโรปแฟร์มาเล่นเล่นบาซ่าแดงเลอร์เล่นนีลีกโปรตุเกสมาเพียบเรียกได้ว่าหม่งจนมันนะครับพวกนี้และอีกอย่างเนี่ย back four ของทางฝั่งโกเบนะครับ ต้องบอกว่าดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นทั้งนั้นไดโกะนิชิแชมป์คาชิมะแอตเลอร์โกโตคุซากาอิทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบันเรียกได้ว่าผมมองว่ามารินอสเล่นแบบนี้สู้กับโกเบได้ก็ถือว่าโอเคอย่างมากแล้วส่วนตัวฟอร์มพี่อุ้มผมก็มองว่าเขาเล่นได้ตามมาตรฐานของเขาแล้วก็คงเส้นคงวาเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เนี่ย มันจะคล้ายๆกับเกมที่เจอเซเรโซโอซาก้าที่เขามีโอกาสเปิดเยอะแต่ด้วยเซนเตอร์ที่เป็นต่างชาติอ่ะมันทำให้ สามารถสกัดลูกเปิดของพี่อุ้มได้แต่ถ้าเป็นเซนเตอร์ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเกมที่เจอฮิโรชิมาใช่ไหมเกมที่เจอคาชิวะเรโซต่างๆเนี่ยพอเป็นเซนเตอร์ญี่ปุ่นหรือซางานโทสุเนี่ยลูกเปิดของพี่อุ้มอ่ะจะกดดันได้ดีกว่าก็ต้องยอมรับว่านักเตะจากยุโรปเขาถนัดเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันคอมเมนต์เข้ามากันได้ สำหรับหลังเกมที่มารีนอสแพ้โกเบแบบสุดมันแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะมีฟุตบอลลูวันครับรอบรองชนะเลิศพบกับคาชิวะเรโซซึ่งเป็นรายการที่มารีนอสหวังเอาไว้มากถ้าชนะจะเข้าสู่รอบชิงเลยจะแข่งขันในวันที่เจ็ดตุลาคมมีถ่ายทอดสดด้วยทาง YouTube สยามสปอร์ตซึ่งผมได้มีโอกาสบรรยายก็หวังว่าพี่อุ้มจะลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับก็รอติดตามกันอ่ะวันนี้ไปก่อนอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์แล้วก็จะมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ